หัวข้อในการบรรยาย ต่อไปนี้ก็คือเป็นเรื่องของ วิญญาณหก วิญญาณหกวิญญาณก็คือการรับรู้ ทางตา หูจมูกลิ้นกายใจสิ่งที่ กระทบทางตาหรือเกิดความรู้ขึ้นเรียกว่าจักขุวิญญาณ นะครับเรียกว่ารู้แจ้งทางตา อาศัยเสียงกระทบหูเกิดความรู้ขึ้นเรียกว่าโสตวิญญาณเรียกว่ารู้แจ้งทางหู รู้แจ้งทางจมูกรู้แจ้งทางลิ้นรู้แจ้งทางกายรู้แจ้งทางใจ เรียกว่าจักขุวิญญาณบ้างโสตวิญญาณบ้างฆานวิญญาณบ้างชิวหาวิญญาณบ้างกายวิญญาณบ้างและมโนวิญญาณบ้าง วิญญาณทั้งหกนี้ ไม่ใช่ วิญญาณที่เป็นผี ซึ่งพุทธศาสนาสอนเรื่องวิญญาณหก เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่าผีผีวิญญาณหลอกวิญญาณหลอนนั่นน่ะ คือชาวบ้านพูด พระพุทธเจ้าหรือพุทธมันติไม่ได้แสดงอย่างนั้น เข้าใจนะหลวงพี่แล้ววิญญาณมีอยู่ตลอดเวลาไหม
ไม่ตลอด
ไม่ตลอดเวลา นะครับวิญญาณจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยตากระทบรูปจักขุวิญญาณจึงเกิด นะอาศัยจักขุประสาทกับรูปารมณ์กระทบกันจักขุวิญญาณจึงเกิด นะ นี่อาศัยจักขุนะ กระทบกันกระทบกันก็เรียกว่าจักขุสัมผัส ตอนกระทบกันเนี่ยเขาเรียกว่าผัสสะสัมผัสหก นะครับ วิญญาณหกจะเกิดขึ้นได้ถ้าปราศจากสัมผัสหกไม่มีเลย ต้องเกิดจากสัมผัสหกทั้งนั้น สัมผัสหกก็คือเมื่อ ยกตัวอย่างครับ เหมือนกับนี่สมมตินะ ผมมองหลวงพี่เนี่ย ตาผมเนี่ยมองปั๊บเนี่ยหลวงพี่เป็นรูปารมณ์ เป็นรูป ตาผมกระทบกับหลวงพี่กระทบรูปร่างเนี่ยเขาก็เรียกว่าผัสสะ นะครับผัสสะแล้วก็ผมก็เลยเห็นเขาก็เรียกว่าจักขุวิญญาณ หลวงพี่ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยิน
ได้คุณโยมที่ฟังอยู่ก็ได้ยินเสียงเราใช่ไหม
ครับ
ก็ได้ยินเสียงเราเขาก็เรียกว่า ตอนนั้นผัสสะเกิดด้วย แล้วก็หูเขาเกิดด้วย แล้วก็ วิญญาณทางหูก็เกิดด้วย เมื่อวิญญาณทางหูเกิดวิญญาณทางตาก็ดับไปแล้ว นะคือมันหมดไปละ วิญญาณทางหูเกิดขึ้นใหม่คือมันจะเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้เลยหกทวารนี้ วิญญาณทั้งหกเนี่ยแต่ว่าความเร็วของมัน มันก็เลยคนก็เลยเข้าใจว่าตัวเองขณะที่ตัวเองเกิดเห็น ก็ได้ยินด้วย ใช่ไหมเอาความรู้สึกจริงๆอ่ะ หลวงพี่มองผมเนี่ย ก็ได้ยินผมพูดด้วย ก็คิดว่าเป็นขณะเดียวกัน แต่ธรรมชาติมันไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆแต่ว่า มันต้องอาศัยสติละเอียดจนหลวงพี่แยกออกว่าเออจริงๆแล้วอีตอนเห็นก็ไม่ได้ยิน อีตอนได้ยินก็ไม่ได้กลิ่น เนี่ยคือพอได้ยินก็ก็เห็นไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันมันมันเหมือนค้างอยู่ตลอดเวลามันเหมือนเห็นตลอดเวลา แต่มันไม่ตลอดหรอกครับมันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่การฟังกับการเห็นมันแยกออกจากกัน มันเกิดขึ้นคนละขณะแต่ความเร็วของจิต มันเร็วมาก มันเร็วมากเหมือนกับเราไม่เห็นไฟกระพริบนั่นแหละครับ ไม่เห็นหลอดนีออนกระพริบนั่นแหละ เนี่ยพัดลมที่หมุนเนี่ยเราไม่เห็นว่ามันมี สาม สามใบพัดหรือสี่ใบพัดหรือห้าใบพัดเห็นแต่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย ความเร็วแต่จิตมันเร็วกว่าพัดลมหลายล้านเท่า หลายล้านเท่า อย่างเงี้ยก็เหมือนลมที่มากระทบลมพี่ลมพัดลมเนี่ย มันมาเป็นละลอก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 มันมาเป็นละลอกมันไม่ใช่มาคือลมใหม่มันยังไม่มาถึงเลยแต่ลมเก่ามาถึงก่อน ลมเก่าลมอดีตมาถึงก่อนลมปัจจุบันยังไม่ถึงกำลังพัดมา อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเหมือนกัน จักขุวิญญาณ เห็นได้ก็ต้องอาศัยตากระทบรูป เสียงโสตวิญญาณจะเกิดขึ้นได้การรู้แจ้งทางหูจะเกิดขึ้นได้คำว่าวิญญาณแปลว่ารู้แจ้งนะครับ วิญญาณเนี่ยจักขุวิญญาณรู้แจ้งทางตา โสตวิญญาณรู้แจ้งทางหูวิญญาณตัวนี้จึงแปลว่าแจ้ง รู้แจ้ง ทางทางหูก็ต้องอาศัยเสียงกระทบกับหู แต่ไม่ใช่ใบหูทั้งใบนะครับต้องไปเสียงเป็นคลื่นกระทบกับหู หรือฆานวิญญาณจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีกลิ่น ลอยมา แล้วก็มากระทบกับถ้ากระทบตรงนี้ไม่ได้กลิ่นนะ กระทบตาได้กลิ่นไหม โอ้ทำไมคนบางคนนี่พอเห็นศพโอ้โหเหม็นจังเลย คือมันจำเอามาว่าเหม็นทั้งทั้งที่ยังไม่ทันได้กลิ่นลมพัดไปอื่นจะเหม็นได้ไหม
ไม่เห็นครับ
หมาเน่าเลยนะแต่ลมพัดไปทางนู้นเราไปยืนอยู่เหนือลมอะเหม็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เหม็นแต่ความรู้สึกคนมันบอกว่าเหม็น เนี่ย
เห็นความเน่า
เออ นั่นแหละก็เลย ฆานวิญญาณก็เกิดไม่ได้แต่พอมีกลิ่นมากระทบฆานวิญญาณเกิดทันทีเพราะนั้นแค่เห็นว่าว่าเน่าเนี่ยเหม็นไม่ได้ ต้องอาศัยกลิ่นมากระทบจมูก จมูกจึงเกิด ทั้งที่ว่าเอ๊ะจมูกเรามีไหมตอนนั้นจมูกไม่มีครับ มีแต่ตาในการเห็น เอาข้อต่อไป อาศัยรสกระทบลิ้นรสเปรี้ยวรสหวานรสขมรสฝาดรสเฟื่อน เปรี้ยวหวานขมฝาดเฟื่อน ฝาดเฟื่อน เมื่อรสกระทบกับลิ้น ตอนที่ รสอยู่ตรงนี้เหมือนเราตักคำข้าวเข้าไปนะ อาหารหรือไอ้นี่ก็ได้ขนมความหวาน ขนมเมื่อเช้าเนี่ยกระทบยังไม่กระทบลิ้นอยู่เงี้ยเราจะไม่รู้รสชาติหรอก ใช่ไหมจะบอกหวานได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้พอมาถึงลิ้นปั๊บ ความหวานก็ปรากฏคือมันมากระทบที่ชิวหาชิวหาประสาท ตอนนั้นเขาเรียกว่ารู้แจ้งทางลิ้นคือหวาน รู้ว่าหวาน ข้อที่ ห้า อาศัยโผฏฐัพพะกระทบทางกายเกิดความรู้ขึ้นเรียกว่ากายวิญญาณ เย็นร้อนอ่อนอ่อนแข็งหย่อนตึงกระทบผิวกาย เราเดินหลวงพี่เดินบิณฑบาตทุกเช้าใช่ไหม ฝ่าเท้ากระทบความเย็น ของพื้นถนน เย็น แข็ง อ่อนเย็นแข็งอ่อนหย่อนตึงอะไรก็ว่าไปหกอย่างเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงมีเท่านี้ ไม่ไม่มีวิเศษวิโสไปกว่านี้อีกแล้วจะเดินกี่กี่พันกี่หมื่นกี่แสนกิโลก็รู้สึกแค่นี้แหละ ก็เพราะว่าร่างกายมันรู้แจ้งได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นการกระทบ โผฏฐัพพารมณ์ ที่ใต้ฝ่าเท้าที่จิตมันก็เกิดขึ้นที่นั่น การรู้แจ้งทางการกระทบก็เกิดขึ้นจึงเรียกว่ากายวิญญาณจิต คือรู้แจ้งทางกาย ข้อที่หกข้อสุดท้าย อาศัยธรรมะ ธรรมารมณ์ธรรมารมณ์นี่ มันไม่ใช่ธรรมะไอ้ที่ที่กำลังพูดอยู่นะครับ ธรรมารมณ์มันคือความคิดต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับใจเหมือนเรานั่งคิดเนี่ย เออเหมือนผมนั่งคิดที่จะพูดเนี่ย นี่แหละครับคือธรรมารมณ์ ที่ผมพูดอยู่เนี่ยพูดด้วยธรรมารมณ์นะครับ พูดด้วยใจ พูดออกมาจากใจเป็นธรรมารมณ์แล้วหลวงพี่ฟังเนี่ยเป็นสัทธารมณ์ ตอนหลวงพี่เข้าใจนะครับหรือไม่เข้าใจก็ก็ตามครับเรียกเรียกว่าเป็น เป็นธรรมารมณ์ เสียงผมเนี่ยเข้าหูหลวงพี่เป็นสัทธารมณ์นะแต่พอไปเข้าใจเนี่ยเป็นธรรมารมณ์ แต่เวลาผมพูดเนี่ยผมพูดออกมาจากธรรมารมณ์ เข้าใจตามนี้ก็จะเข้าใจเรื่อง ความรู้แจ้งทาง มโนวิญญาณ บุญบาปกุศลอกุศลเรียกว่า ธรรมารมณ์ ตัวที่ไปกระทบก็คือตัวมโนวิญญาณ รู้แจ้งทางจิตความคิดเรื่องราวต่างๆ กุศลอกุศลดีใจเสียใจ เป็นธรรมารมณ์หมด ที่มโนเข้าไปรู้แจ้ง คือใจเราไปเสพนั่นเอง นี่เรียกว่าวิญญาณหก เมื่อมีวิญญาณหก ก็ชื่อว่ามีผัสสะหกด้วย นะครับ ผัสสะหกอยู่ด้วย เมื่อมีผัสสะหกสิ่งที่ตามมา ก็เรียกว่าเวทนาหก นะครับเวทนาหก ก็เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้างหรือเฉยๆบ้าง เขาก็เลยเรียกว่าเวทนาทั้งหกเวทนาทั้งหกนี้ก็เรียกมาตามจักขุประสาทนั่นเองมาจากเออมาตามจักขุวิญญาณเรียกว่าจักขุสัมผัสสชาเวทนา ไหมเพิ่มเติมมาอีกแล้วจักขุสัมผัสสชาเวทนาจักขุด้วย รูปารมณ์ด้วย นะแล้วก็ผัสสะด้วย แล้วก็เวทนาด้วย จึงเรียกว่าจักขุสัมผัสสชาเวทนา ไหมเวทนาหก ถ้าเกิดขึ้นทางหูก็เรียกว่าโสตสัมผัสชาเวทนา ถ้าเกิดขึ้นทางจมูกเรียกว่าฆานสัมผัสชาเวทนา เกิดขึ้นทางลิ้นเรียกว่าชิวหาสัมผัสชาเวทนาเกิดขึ้นทางกายเรียกว่ากายสัมผัสชาเวทนาเกิดขึ้นทางใจเรียกว่ามโนสัมผัสชาเวทนา ทั้งหกนี้เรียกว่าเวทนาหก ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องหมวดของเวทนาหกเพราะฉะนั้น ตา อายตนะมีหก ใช่ไหม อายตนะภายในหกอายตนะภายนอกหกกระทบกันเรียกว่าอายตนะ รู้แจ้งทางตาเรียกว่าวิญญาณ แล้วก็กระทบทางตาเรียกว่าโผฏฐัพพะหรือเรียกว่าสัมผัสหรือเรียกว่าผัสสะจะเรียกสัมผัสก็ได้ในใน ในพระสุตตันตปิฎกนี่เรียกว่าสัมผัสหก ถ้าในลักษณะของพระอภิธรรมเรียกว่าผัสสะหก นะแต่ก็ตัวเดียวกัน ถ้าอย่างนี้ครับ นี่เขาเรียกว่าผัสสะ ตาเห็นรูปเรียกว่าผัสสะอันนี้เรียกผัสสะเรียกเรียกว่ากายโผฏกายผัสสะกายสัมผัส กายสัมผัสสชาเวทนาเกิดความรู้สึกทางกายเจ็บครับทุกขเวทนาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเขาท่องอะ กายสัมผัสชาเวทนานี่คืออย่างนี้แล้ว อย่างนี้แล้วเป็นกายสัมผัสชาเวทนาเกิดความรู้สึกขึ้นมาแล้ว เป็นเวทนาหก เพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้ก็ในเรื่องของ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ และชื่อภาษา ภาษาธรรมที่พระพุทธองค์ทรงอธิบายเนี่ย ก็จะมีอยู่กับเราตลอดเวลา อาศัย การเกิดดับตลอด ถ้าผัสสะไปที่ใด ก็เกิดขึ้นที่นั่น ถ้าผัสสะกระทบกับกายก็เกิดที่กายถ้าผัสสะกระทบกับตาก็เกิดที่ตาคือตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสกายถูกต้องสัมผัส เนี่ยจะเรียกว่าอายตนะก็ได้ เรียกว่าวิญญาณก็ได้เรียกว่าเวทนาก็ได้ นี่คือพระพุทธองค์ได้ทรงแสดง ลักษณะของธรรมะ หมวดหกไว้เนี่ยเพื่อให้เราเข้าใจว่ามีอยู่ ไม่ต้องอย่างอื่นมากชีวิตกำหนดอยู่แค่นี้ ถ้าไม่อยากรู้เรื่องอื่นมากมายในพุทธศาสนา ก็ ถ้าต้องการปฏิบัติอย่างรวดเร็วก็ต้องกำหนดตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่เข้ามากระทบตลอดเวลา ที่ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขามีแต่สิ่งที่ปรากฏ เฉพาะหน้าในปัจจุบันเท่านั้นเมื่อเห็นแต่สิ่งที่ปรากฏเฉพาะหน้าปัจจุบันเท่านั้นความโลภความโกรธความหลงก็จะไม่มี เพราะเห็นแต่สิ่งที่ปรากฏแล้วก็ดับไปปรากฏแล้วก็ดับไปปรากฏแล้วก็ดับไป ก็เลยไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจแห่งอุปทานต่างๆสำหรับวันนี้ก็ขอยุติในการอธิบาย ในหลักธรรมในหมวดหก หลายๆอย่างที่ผ่านมา ก็ขออำนวยอวยพรให้แก่ท่านทั้งหลายที่ฟัง จงประสบกับความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ